Good morning and welcome to a Daily Gospel Truth.
สวัสดีนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ความจริงของข่าวประเสริฐ
You know, today's verse is from John chapter eight, verse twelve.
ข้อพระคัมภีร์ประจำวันนี้อยู่ในยอห์นบทที่แปดข้อสิบสอง
John eight twelve.
ยอห์นบทที่แปดข้อสิบสอง
Then Jesus spoke to them again, saying, I am the light of the world. He who follows me shall not walk in darkness, but have the light of life.
อีกครั้งหนึ่งพระเยซูตรัสกับเขาทั้งหลายว่าเราเป็นความสว่างของโลกผู้ที่ตามเรามาจะไม่เดินในความมืดแต่จะมีความสว่างแห่งชีวิต
Now, many times when you read the words of Jesus,
หลายๆครั้งที่คุณได้อ่านถ้อยคำของพระเยซู
notice that sometimes Jesus uses poetic language.
สังเกตไหมว่าบางครั้งพระเยซูก็พูดเป็นเหมือนกับคำกรอนคำกวี
But they're all truths that we can apply.
แต่แต่ทั้งหมดมันก็คือความจริงที่เราสามารถนำไปประยุกต์ใช้ได้
You know, Jesus is revealing kingdom truths to us through these words.
พระเยซูกำลังเปิดเผยความจริงในอาณาจักรของพระองค์เนี่ยให้กับเราได้เห็นผ่านทางข้อพระคัมภีร์
So we must be careful that we don't read the words of Jesus just as some nice poem and don't know how to apply it in our lives.
เราต้องระวังด้วยว่าการอ่านพระคัมภีร์ของเราเนี่ยไม่ใช่เป็นการอ่านถ้อยคำของพระเยซูแบบผ่านๆไปแล้วก็รู้สึกว่าเออฟังดูไพเราะดีแต่ไม่สามารถนำมาประยุกต์ใช้กับชีวิต ได้
You know, the symbols, the examples Jesus uses are very precise.
สัญลักษณ์หรือตัวอย่างทุกอย่างที่พระเยซูนำมาใช้เนี่ยเป็นสิ่งที่เราเนี่ยเอามาใช้กับชีวิตของเราได้จริงๆและเมื่อเรามีความเข้า
And when we understand them,
ใจในสิ่งเหล่า
you know,
นั้น
you, you will realize how practical the teachings of Christ is.
คุณก็จะเห็นว่าการสอนของพระคริสต์เป็นสิ่งที่มันตรงกันกับชีวิตของเราเลย
All right, so Jesus says here, I am the light of the world.
พระเยซูได้พูดเอาไว้ตรงนี้ว่าเราเป็นความสว่างของโลก
Now, of course, we know that light means what? It means light helps us see things clearly.
เรารู้ใช่ไหมว่าความสว่างตรงนี้เนี่ยเป็นประโยชน์กับเราในลักษณะที่ช่วยให้เราสามารถมองเห็นสิ่งต่างๆได้อย่างชัดเจน
You know, darkness means we don't see what we need to see and how we need to see it.
ความมืดก็คือการที่เราเนี่ยมองไม่เห็นอะไรเลยแล้วก็ทำให้เราเนี่ยไม่ได้เห็นอย่างที่เราควรจะเห็น
So light means no confusion.
ความสว่างก็คือการไม่สับสนไม่วุ่นวาย
Darkness means confusion.
แต่ความมืดก็หมายถึงว่าความสับสนวุ่นวาย
You know, the Bible says the world is in darkness.
พระคัมภีร์บอกว่าโลกของเรานั้นตกอยู่ในความมืด
This world is confused.
โลกนี้เต็มไปด้วยความสับสน
You know, when we are in darkness, confusion becomes our default mode.
เพราะเมื่อเราอยู่ในความมืดความสับสนมันก็จะเป็นเรื่องปกติของชีวิตไป เลย
And we see this confusion being played out in our world today.
แล้วเราก็ได้เห็นความสับสนตรงนี้มันเกิดขึ้นในโลกของเราในปัจจุบันนี้ ด้วย
You know, really, people are getting more <laughs> and more confused about life.
คือทุกวันนี้ผู้คนดำเนินชีวิตด้วยความสับสนว่าชีวิตเป็นยังไง
Yes, we are advancing in technology.
ถึงแม้ว่าทุกวันนี้จะมีเทคโนโลยีที่พัฒนาแล้วก้าวหน้าต่อไป
You know, we're doing things that makes life better and more convenient.
ถือว่าเป็นอุปกรณ์ที่จะช่วยให้เหมือนการดำเนินชีวิตดีขึ้น มีความสะดวกสบายมากขึ้น
But in the most important things of life,
แต่ว่าเรื่องที่สำคัญที่สุดของ ชีวิต
you know, we're getting more and more confused.
เรากลับสับสนมาก ขึ้น
I mean, I often use this example, but it is a very clear example.
ผมก็มักจะใช้ตรงนี้เป็นตัวอย่างเสมอ แต่มันก็เป็นตัวอย่างที่ทำให้เราเข้าใจอย่างชัดเจน
You know, we are, we are seeing the world confused even in the most basic things of life.
เราได้เห็นคนในโลกนี้เนี่ยเขามีความสับสนแม้แต่เรื่องที่เป็นพื้นฐานของชีวิต เลย
For example, gender.
อย่างยกตัวอย่างเช่นเรื่อง เพศ
You know, people are confused about gender.
ทุกวันนี้ผู้คนก็สับสนเกี่ยวกับเรื่องของ เพศ
You know, uh, someone is born as a man
บางคนก็เกิดมาเป็น ผู้ชาย
and they're confused.
แต่เขาก็สับสน
Uh, some people are born as women and they're confused.
บางคนก็เกิดมาเป็นผู้หญิงแล้วเขาก็สับสน
And, and now governments are trying to, to, um, accept this confusion and make it a law.
แล้วตอนนี้รัฐบาลเองก็พยายามที่จะยอมรับในความสับสนตรงนี้ แล้วก็ทำให้เกิดเป็นกฎหมายขึ้นมา
You know, this is just one example of the confusion we are seeing.
ตรงนี้ก็เป็นตัวอย่างหนึ่งของความสับสนที่เราเห็นเกิดขึ้น
And this is what we call darkness.
และอันนี้แหละคือสิ่งที่เราเรียกว่าความมืด
You know, one of the most fundamental things about life is this,
สิ่งที่เป็นพื้นฐานของชีวิตอย่างหนึ่งเลยก็คือ
that we must know who we are.
เราต้องรู้จักตัวเองว่าเราเป็นใคร
We must know who we are.
เราควรจะรู้จักตัวเองว่าเราเป็นใคร
And everybody knows that, that, that there is something inside of their heart that is seeking for this.
และทุกคนรู้ว่ามันมีอะไรบางอย่างในจิตใจของเขาที่เหมือนกับว่าเขาอยากจะแสวงหาสิ่งนั้นมา เติมเต็มเขา
You know, that's why they're trying to find themselves.
เขาก็เลยพยายามค้นหาตัวเอง
You know, some people travel to other countries and live in other cultures.
บางคนก็เดินทางข้ามน้ำข้ามทะเลไปอยู่อีกประเทศหนึ่ง แล้วก็อยู่ในอีกวัฒนธรรม หนึ่ง
You know, learning their religion,
เพื่อที่จะไปเรียนรู้จักกับศาสนาของ คนที่นั่น
uh, you know, hoping that they will find themselves.
และเขาก็หวังว่าการทำแบบนี้จะทำให้เขาได้พบตัวเอง
You know, I, I used to take mission teams to, you know, uh, cities that is really, really religious cities.
ผมก็เคยพาทีมรับใช้ไปยังเมืองที่มีศาสนาเต็มไปหมดเลย
You know, full of temples,
เต็มไปด้วยวัดวาอาราม
full of, you know, religion, you know.
เต็มไปด้วยศาสนา
And, uh, often when we go, uh, sharing the gospel in these places,
และเมื่อเราเองไปประกาศข่าวประเสริฐในสถานที่ต่างๆ เหล่านั้น
you know, we would meet people from Western countries.
เราเองก็จะได้พบกับชาวตะวันตก
You know, they're living in these temples, they're living in these religious places.
ที่มาอาศัยอยู่ตามแหล่งของศาสนา คือสถานนมัสการหรืออะไรต่างๆ หรือว่าวัดวา อาราม
You know, they would dress like the people there dress, you know.
และเขาก็จะแต่งตัวเหมือนกับคนที่นั่น
They will eat like <laughs> they eat, you know.
กินอาหารเหมือนคนที่ นั่น
And they will worship like they worship, you know.
แล้วเขาก็จะมีการกราบไหว้บูชาเหมือนที่คนที่นั่นทำ
And, uh, you know, we would we would get into conversation with them
เราเองก็มีโอกาสได้คุยกับพวก เขา
and say, why would you leave the comfort of your developed nation and come and live like this in such a place?
เราก็ถามเขาว่าทำไมคุณถึงยอมทิ้งความสะดวกสบายในบ้านเกิดของตัวเอง แล้วก็มาอาศัยอยู่ ในประเทศที่อาจจะดูเหมือนมีความลำบากนิดนึง
And the common answer is this.
คำตอบทั่วๆไปที่เราได้ยินเหมือนกัน เลย
You know, they're trying to find themselves.
คือเขาบอกว่าเขากำลังค้นหาตัวเอง
And they're trying to find the meaning of life.
และเขาก็พยายามค้นหาความหมายของชีวิต
And yet they're confused.
แต่เขาเองก็ยังคง สับสนอยู่
You know, they're in darkness.
เขาอยู่ในความมืด
And so this is the world we live in today.
และนี่คือสถานะของโลกเราในทุก วัน นี้
You know, people are confused about the basic things of life.
ผู้คนเองก็ยังคงมีความสับสนเกี่ยวกับเรื่องพื้นฐาน ของชีวิต
You know, pe- people are confused about the purpose of marriage.
เขาก็มีความสงสัยเกี่ยวกับจุดประสงค์ของชีวิต คู่
Our world today is trying to redefine marriage.
เพราะว่าโลกของเราทุกวันนี้พยายามที่จะตีความหมายเรื่องของชีวิตคู่ ขึ้นมา ใหม่
You know, so people are confused because they are in darkness.
ผู้คนเองก็กำลังสับสนเป็นเพราะว่าเขาตกอยู่ในความมืด
But notice what Jesus says here.
แต่ให้เราดูในข้อนี้นะคะ พระเยซูได้บอ กว่า
He says, I am the light of the world.
เราเป็นความสว่างของโลก
See, Jesus is the light.
พระเยซูเป็นความสว่าง
He's the light.
พระองค์เป็นความสว่าง
He came to show us the truth.
พระองค์มาเพื่อจะเปิดเผยให้เราเห็นความจริง
Truth about what?
ความจริงเกี่ยวกับอะไรหรอ
Truth about everything.
ความจริงเกี่ยวกับทุกเรื่องของชีวิต เลย
Truth about where we came from,
ความจริงที่ว่าเรานั้นมาจากไหน
why we are here,
แล้วทำไมเราถึงต้องมาเกิดบนโลกนี้
who we are,
เราเป็นใคร
what is our value,
แล้วคุณค่าของเราคืออะไร
what is the meaning of life,
ความหมายของชีวิตเราคืออะไร
and also truth about where we are going after this life.
และยังเป็นความจริงเกี่ยวกับเรื่องชีวิตหลังความตายเมื่อเราจากโลกนี้ไปแล้วด้วย
Jesus is the light of the world.
พระเยซูทรงเป็นความสว่างของโลก
And I'm telling you, we can have, you know, advancement in technology.
เราอาจจะมีเทคโนโลยีที่ล้ำ หน้า
We can have advancement in human convenience.
เราอาจจะมีความสะดวกสะดวกสบายมากมายของชีวิต มนุษย์
We can have, you know, all kinds of uh, advancement.
เราอาจจะมีสิ่งที่เรียกว่ามันเป็นการพัฒนาความล้ำหน้าไปมากมายในโลกของเรา
But if people don't know Jesus,
แต่ถ้าผู้คนเองไม่รู้จักพระ เยซู
they will still be in darkness.
เขาเองก็ยังมีชีวิตอยู่ในความ มืด
And they will still be confused about themselves and their life.
และเขาก็ยังคงจะต้องสับสนต่อไปเกี่ยวกับชีวิตของเขาและจุดประสงค์ของชีวิต
Now notice what Jesus says.
และให้เราดูนะครับสิ่งที่พระเยซูพูดตรงนี้
He who follows me
ผู้ที่ตามเรามา
shall not walk in darkness.
จะไม่เดินในความ มืด
Oh, that's a powerful statement right there.
ตรงนี้เป็นประโยคที่มีพลังและมีความหมายมากๆเลย
So, follows is talking about people who believe in Jesus Christ
ผู้ที่ตามหรือติดตามพระเยซูตรงนี้ก็คือผู้ที่เชื่อในพระองค์
and people who continue to grow in the revelation of Jesus Christ.
และผู้ที่ยังคงเติบโตขึ้นอย่างต่อเนื่องในการเปิดเผยความจริงเรื่องของพระเยซู
So he said, those who follow Jesus shall not walk in darkness.
ผู้ที่ตามพระเยซูมาจะไม่เดินในความมืด
And so, brothers and sisters, let me encourage you.
พี่น้องทุกๆคนผมขอหนุนใจคุณนะ ครับ
The more we pursue a relationship with Jesus
ว่ายิ่งเรามุ่งแสวงหาที่จะสร้างความสัมพันธ์กับพระเยซูมากเท่าไหร่
Right? The more we grow in the knowledge of Jesus Christ,
หรือว่าเราเติบโตมากขึ้นในเรื่องของพระเยซูคริสต์มากเท่าไหร่
the less we will be influenced by darkness.
เราเองก็จะได้รับอิทธิพลจากความมืดนั้นน้อยลงไปเรื่อยๆ
In other words, we will be less and less confused about life.
คือเราก็จะมีความสับสนเกี่ยวกับชีวิตน้อยลงไป
You know, we should not be confused about who we are.
เราไม่ควรจะมาสงสัยอีกว่าตอนนี้เราเป็นใคร
We find ourselves in Jesus Christ.
เพราะเราได้พบกับตัวเราเองแล้วในพระคริสต์
That's the way God has set it up to be.
นั่นก็คือวิธีที่พระเจ้าเองได้จัดเอาไว้
That in Jesus Christ is our true life, the Bible says.
พระคัมภีร์บอกว่าในพระเยซูคริสต์นั้นน่ะคือชีวิตที่แท้จริงของเรา
And so you don't have to be confused
คุณไม่จำเป็นต้องสับสนนะ
about where you came from,
เกี่ยวกับว่าคุณมาจากไหน
who you are,
คุณเป็นใคร
why you're alive,
และทำไมคุณยังมีชีวิตอยู่
what is the purpose of your life,
อะไรคือจุดประสงค์ของชีวิตต่อ ไป
and where you're going after this.
แล้วหลังจากชีวิตบนโลกแล้วคุณจะไปไหนต่อ
We have light. But Jesus said, he who follows me shall not walk in darkness.
เรามีความสว่างสำหรับทุกเรื่องหมดแล้ว เพราะพระเยซูบอกว่าผู้ที่ตามเรามาจะไม่เดินในความมืด
Notice, but have the light of life.
แต่จะมีความสว่างแห่งชีวิต
You know, the most important thing in this life
สิ่งที่สำคัญที่สุดในชีวิต นี้
is to have light.
คือการมีความสว่าง
And that light is a person.
และความสว่างในข้อนี้คือบุคคล
That light is a person.
ความสว่างในข้อนี้คือบุคคล
You know, people in religion talks about nirvana,
คือผู้คนในศาสนาก็จะพูดถึงการเหมือนตรัสร
you know, enlightenment, you know.
ู้ คือการที่เราเหมือนกับว่าเห็นความ จริงแจ่ม
You know,
แจ้ง
and they're trying to find that through different means.
แล้วเขาก็พยายามที่จะหาความจริงตรงนั้นผ่านทางหลายๆช่องทาง
<laughs> But the problem with that is this.
แต่ปัญหาที่เกิดขึ้นจากการทำแบบ นั้นก็คือ
You know, the Bible says
พระคัมภีร์บอกว่า
even the devil can turn himself to an angel of light.
แม้แต่มารเองมันก็สามารถจะมาได้ในลักษณะของทูตแห่งความ สว่าง
You know, he can give false nirvana, false enlightenment to people.
มันอาจจะทำให้คุณได้เหมือนกับว่าเห็นแจ้ง หรือว่าตรัสรู้ด้วยอะไรที่มันผิดๆก็ได้
You know, looks like the light, <laughs> but it's a deception.
คือมันดูแล้วเหมือนความสว่างนะ แต่จริงๆแล้วมันก็คือการถูกหลอก
Because the truth is,
เพราะความจริงเลยก็คือ
we cannot experience light apart from Jesus Christ.
เราไม่มีทางได้รับประสบการณ์กับความสว่างนอกพระเยซูคริสต์
I mean, God gave us light through Jesus Christ and only through Jesus Christ.
เพราะพระเจ้าได้ให้ความสว่างนี้กับเราโดยผ่านทางพระเยซูคริสต์ แล้วก็ความสว่างนี้จะอยู่ในพระเยซูคริสต์เท่านั้น
So no matter what kind of spiritual sounding language people use,
ไม่ว่าผู้คนจะใช้ภาษาที่มันฟังดูเป็นฝ่ายวิญญาณจ๋ามากขนาดไหนก็ตาม
in talking about the enlightenment or nirvana they received,
ในพูดถึงเรื่องของการตรัสรู้หรือการที่เขาเนี่ยได้เห็นความจริงบางอย่างกระจ่างชัดขึ้นมา
it's false.
มันก็คือการถูกหลอก
It actually takes you further and further from the true light.
จริงๆแล้วหลักการแบบนั้นมันยิ่งนำคุณออกจากความจริง หรือว่าความสว่างของชีวิตที่แท้จริง
You know, only Jesus
เฉพาะพระเยซู เท่านั้น
is the true light.
ที่เป็นความสว่างที่ แท้จริง
And when we follow him, we are, we are not in darkness, but we have the light of life.
และเมื่อเรานั้นตามพระองค์เราก็จะไม่ต้องเดินในความมืด แต่เราจะมีความสว่างแห่ง ชีวิต
So as Christians, we know how to deal with the confusions of life.
ในฐานะของคริสเตียนเรารู้วิธีการที่จะจัดการกับความสงสัยในชีวิต นะ
No, I'm not saying that as Christians we will never experience or feel confused at times.
แต่ผมไม่ได้หมายความว่าในการที่เราเป็นคริสเตียนนั้นน่ะเราจะไม่ประสบกับความสับสนอะไรอีกในชีวิตเลย
Or sometimes we can be, we can be affected by the confusion of the world around us too.
หรือบางครั้งมันก็เป็นไปได้ที่เราจะได้รับผลกระทบกับความสับสนที่กำลังทำงานอยู่ในโลกนี้
But the point is this,
แต่ประเด็นของ เราก็คือ
you know, if we keep our relationship with Jesus strong,
ถ้าเรารักษาความสัมพันธ์ของเรากับพระเยซูให้มีความเข้มแข็งอยู่เสมอ
we will always walk in the light.
ยังไงเราก็จะดำเนินชีวิตในความสว่างได้ตลอด
You know, we will have the foundation of the true meaning of life.
เราจะมีพื้นฐานเกี่ยวกับความหมายที่แท้จริงของชีวิต
And we will not be looking for ourselves in the wrong places
และเราก็จะไม่ไปค้นหาตัวเองในสถานที่ที่ผิด
because we have found ourselves in Jesus Christ.
เพราะเราได้พบกับตัวเราเองแล้วในพระเยซู คริสต์
You know, this verse really, really is powerful to me.
ในข้อนี้ถือว่าเป็นข้อที่มีพลังมากๆเลยสำหรับผม
You know, it's two kinds of life.
มันมีความชีวิตอยู่สองอย่าง
You know, people who are walking in darkness,
ชีวิตของผู้คนที่อยู่ในความมืด
people who are walking in the light.
ชีวิตของผู้คนที่เดินในความ สว่าง
And brothers and sisters, you are in the light
แล้วพี่น้องทุกๆคนคุณตอนนี้อยู่ในความสว่างแล้ว
in Jesus Christ.
ในพระเยซูคริสต์
Let's pray.
ให้เราอธิษฐานด้วยกันนะครับ
Father, we thank you for sending your only Son, Jesus Christ,
พระบิดาขอบคุณที่พระองค์ได้ส่งพระเยซูคริสต์พระบุตรองค์เดียวของพระองค์ลงมาให้กับเรา
to rescue us out of the kingdom of darkness.
เพื่อจะช่วยกู้เราออกจากอาณาจักรแห่งความ มืด
And we thank you
และเราขอบคุณพระองค์
that we are now in the kingdom of light.
ที่ตอนนี้เราเองอยู่ในอาณาจักรแห่งความสว่าง
So through Jesus,
และโดยผ่านทางพระ เยซู
we know who we are.
เราจึงรู้ว่าเราเป็นใคร
We know where we came from.
เรารู้ว่าเรานั้นมาจากไหน
We know why we are alive.
เรารู้ว่าทำไมเรายังคงมีชีวิต อยู่
And we know where we are going.
และเรารู้ว่าเราจะไปไหนต่อ
In Jesus' name,
ในพระนามพระเยซู เอเมน
amen. Well, God bless you. Have a blessed day today.
ขอพระเจ้าอวยพรนะครับ และขอให้วันนี้เต็มล้นไปด้วยพระพรของพระเจ้าเลย